คุณกู้ไม่ผ่านเพราะอะไรครับ DSR บูโร หรือแค่เอกสารไม่เป๊ะ รายได้ก็มี งานก็มั่นคง แต่แบงก์กลับบอกว่าไม่ผ่านครับ DSR เกิน แล้วคำว่า DSR มันคืออะไร มันเกี่ยวอะไรกับการกู้บ้าน วันนี้อาจารย์ทัศน์นายธนาคารประจำบ้าน จะเล่าให้ฟังแบบง่ายสุดๆ เพราะถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ มีสิทธิ์กู้บ้านไม่ผ่านยาวทั้งปีครับ DSR คืออะไร DSR ย่อมาจาก Debt Service Ratio หรือแปลไทยง่ายๆว่า อัตราส่วนผ่อนหนี้ต่อรายได้สุทธิ ธนาคารจะเอารายได้สุทธิของคุณไปเทียบกับภาระหนี้ที่คุณต้องผ่อนต่อเดือน แล้วคำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ เช่น รายได้ 30,000 บาทต่อเดือน ถ้ามีผ่อนหนี้ 15,000 บาท DSR จะเท่ากับ 50% แบงก์จะมีเพดาน DSR ของแต่ละคน บางธนาคารรับได้ไม่เกิน 40% บางที่ยืดหยุ่นหน่อยอาจรับได้ถึง 50-60% แต่ถ้าเกินจากนี้เมื่อไหร่ กู้ไม่ผ่านทันทีครับ หนี้อะไรที่นับเป็น DSR นี่คือสิ่งที่หลายคนพลาดแบบไม่รู้ตัว บางคนคิดว่าผ่อนแค่มือถือเดือนละพันนิดๆไม่น่าเป็นไร แต่รู้ไหมครับ ผ่อนมือถือก็ถือเป็นภาระหนี้ หนี้ที่นับเข้า DSR มีตั้งแต่ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนมือถือ ผ่อนบัตรเครดิตขั้นต่ำ บัตรกดเงินสด สินเชื่อส่วนบุคคล แม้จะจ่ายตรงทุกเดือน แต่ถ้ายอดผ่อนรวมเกินจากเพดาน DSR แบงก์ก็ไม่ปล่อยครับ ถ้า DSR เกินต้องทำยังไง ใจเย็นก่อนครับ DSR เกินแก้ได้ ผมจะแนะนำ 3 แนวทางหลัก 1. เคลียร์หนี้เล็กก่อน เช่น ปิดบัตรเครดิต รีไฟแนนซ์ ลดค่างวดมือถือ 2. เพิ่มรายได้ชั่วคราว เช่น รายได้เสริมที่แสดงเป็นเอกสารได้ คือการโอนเงินเข้าบัญชี 3. ยื่นกู้ร่วมกับคนในครอบครัว รายได้จะรวมกันทำให้ DSR ลดลงอัตโนมัติ หรือถ้ายังไม่รีบโอนกรรมสิทธิ์ตอนนี้ คุณอาจเริ่มด้วยผ่อนตรงกับเจ้าของก่อน จากนั้นค่อยวางแผนเครดิตใหม่ แล้วกู้บ้านอีกครั้งในปีถัดไป สรุปเข้าใจ DSR เท่ากับรอด DSR ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือตัวสะท้อนความพร้อมทางการเงิน คนที่เข้าใจมันเร็วกว่า วางแผนได้แม่นกว่า จะมีโอกาสกู้ผ่านเร็วกว่า กู้ไม่ผ่านไม่ใช่จุดจบครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการปรับแผน ติดตามช่องนายธนาคารประจำบ้าน ตอนกู้ไม่ผ่านทำไงดี แล้วมาแก้เกมไปด้วยกันครับ